การแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:39 นาที เทศบาลตำบลเชียงคาน ได้จัดกิจกรรม โครงการการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระดับอำเภอ บริเวณถนนชายโขง หน้าโรงเรียนเชียงคาน นายกมลคงปิ่น นายกเทศมนตรีตำบลเชียงคาน ได้กล่าวรายงานถึงการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ โดยกระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีการพัฒนาการทางด้านร่างกายที่แข็งแรง พัฒนาการทางด้านจิตใจ อารมณ์ให้มีความเบิกบาน อีกทั้งยังสามารถปลูกฝังให้เด็กมีความกล้าหาญ มีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ เคารพกฎและกติกา โดยมีนายอภินันท์สุวรรณโค นายอำเภอเชียงคาน ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตอำเภอเชียงคานเข้าร่วมการแข่งขัน 6 แห่งด้วยกัน
ในนามของคณะกรรมการจัดงานโครงการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเชียงคานเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการจัดการแข่งขัน จักรยานขาไถ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในเขตอำเภอเชียงคาน และผู้ที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาครัฐ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเชียงคานเข้าร่วมกิจกรรม 6 แห่ง ดังนี้ 1. เทศบาลตำบลเชียงคาน 2. เทศบาลตำบลธาตุ 3. องค์การบริหารส่วนตำบลปากตม 4. องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี 5. องค์การบริหารส่วนตำบลนาเศร้า และ 6 องค์การบริหารส่วนตำบลหาดทรายขาว ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่นำขบวนนักกีฬาเข้าร่วม และได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรเชียงคาน ที่ได้อำนวยความสะดวกในด้านการจัดการจราจร และขอขอบคุณทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
โครงการจัดแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้าง พัฒนาทักษะของน้องๆนะครับ ก็ถือว่าพร้อมแข่งเต็มที่นะครับคือขอบคุณนะครับหลายภาคส่วนของท่านนายก เทศมนตรีเชียงคานท้องสภาท้องถิ่นทุกแห่งที่มาร่วมกิจกรรมโครงการจักรยานขาไถก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ จะพัฒนาเด็ก เริ่มต้นเด็กและเยาวชน น่าจะเป็นเด็กเนาะ1 ขวบถึง 5 ขวบก็เป็นพระบรมราโชบายของพระองค์ท่านในการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับ นอกจากทักษะ ด้านร่างกายแล้วการพัฒนาจิตใจก็สำคัญ ก็จะได้รู้เรื่องแพ้ชนะอภัย ด้านร่างกายด้วยนะครับสติปัญญาก็จะมีการพัฒนา ให้มีความเติบโตอย่างสมวัย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานโครงการ จัดการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ